สวัสดีครับมาพบกับผมอาจารย์นำเสขบุคคลนะครับวันนี้เรามาวิเคราะห์ดวงกันเดือนตุลาคมเกิดอะไรขึ้นกับภาวะโลกหรือดวงเมืองกับดวงโลกลัคนาเดียวกันนะครับเรามาดูกันนะครับในเดือนนี้นะครับ ราหูก็ยังอยู่ที่เดิมมฤตยูอังคารยังอยู่ที่เดิมเลยมีดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์ที่เขาย้ายมานะแต่เขาย้ายมาอยู่ในตำแหน่งไม่ดีของดวงเมืองแล้วก็ดวงโลกด้วยนะครับไปอยู่ในภพอริดาวศุกร์ย้ายมาวันที่27กันยานะครับดาวอาทิตย์ย้ายมา17กันยาก็อยู่ตรงนี้ประมาณ30วันก็ไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีตุลามันหน้าร้อนร้อนทางการเมืองและดวงโลกครับมันไม่ใช่ร้อนเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับสังเกตดูนะครับเดือนตุลาเป็นเดือนที่มีอะไรอะไรที่น่าปวดหัวเยอะเนาะเพราะฉะนั้นลักษณะของคำพยากรณ์นะครับก็ยังบ่งบอกถึงเรื่องของอังคารกับดาวพุธไปอยู่ตำแหน่งอริเหมือนกันก็คือสิ่งที่อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ดาวพุธคือหลอกลวงนะครับหรือการปลุกกระแสการสร้างกระแสอะไรต่างๆดาวอาทิตย์ไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นอริของดวงเมืองและดวงโลกก็คือไปอยู่ในตำแหน่งที่ตกต่ำนะครับก็เสียหายเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนตุลาคมน่าจะเป็นเหตุวุ่นวายนะครับยังมีความวุ่นวายทางการเมืองและสังคมอยู่แล้วยังไงก็ระวังเรื่องของการที่อารมณ์ร้อนการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับลักษณะของการเมืองความขัดแย้งอะไรต่างๆอาจจะมีผลเสียกับดวงบางดวงบางท่านนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าเป็นห่วงมันยังเป็นช่วงเดือน10ในภาวะของความเป็นเดือน10ไทยในทักษายุคบอกว่าปุตตะเป็นกาลกินีนะครับของเดิมนะแล้วยังถูกกาลกินีจรทับอีกนะก็หมายความว่าเด็กๆได้แก่พวกอะไรบ้างนักเรียนนักศึกษาหรือเด็กๆเองนะครับก็อาจจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราก็อาจจะเห็นภาพของนักเรียนนักศึกษาลุกขึ้นมาทำอะไรที่มันทำให้เกิดผลกระทบทางการเมืองสังคมไม่ใช่เกิดกับประเทศไทยอย่างเดียวนะครับคืออันนี้เป็นภาพรวมของโลกทั้งหมดดังนั้นเด็กๆก็อาจจะเป็นผู้ที่ขึ้นมาจุดประกายทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับโลกนะครับเรามาดูกันต่อนะครับว่าในเดือนตุลาคมนี้นักษัตริย์อะไรจะโชคดีหรือจะโชคร้ายนะครับเรามาดูกันเลยนะครับนักษัตริย์ที่1นักษัตริย์แรกนะครับคือท่านที่เกิดปีชวดท่านที่เกิดปีชวดในเดือนตุลาคมนี้ถือว่าเป็นคนที่โชคดีทั้งการงานการเงินและก็ความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะ happy สมหวังงานก็ดีนะครับก็จะประสบความสำเร็จดีคนที่เคยมีปัญหามีความขัดแย้งกับเจ้านายหรือผู้ใหญ่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ลงตัวดีขึ้นนะมีการพัฒนางานที่ดีขึ้นความลงตัวก็ดีความที่มีเรื่องผลประโยชน์รายได้ก็จะดีขึ้นนะครับการเงินนะก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมีคนเข้ามา support เรามีคนเข้ามาเป็นตัวต่อยอดให้เราได้นะครับเข้ามาแนะนำช่องทางของผลประโยชน์ที่ดีขึ้นคุณมีเกณฑ์อาจจะได้เงินจากทางไกลทางไกลในที่นี้ก็คือพวกคนที่อยู่เมืองนอกโอนเงินมาให้แล้วก็เรื่องของความรักนะครับคุณก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ประสบความสำเร็จที่ดีนะคนที่เคยมีครอบครัวแล้วคนที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์ได้บุตรหลานบริวารสมาชิกใหม่เพิ่มในครอบครัวนะครับแล้วก็อาจจะมีโชคเกี่ยวกับเพศตรงข้ามให้โชคให้ลาภเรื่องของคนโสดก็มีเกณฑ์สมหวังนะจะได้เจอคนที่ดีมีความรักมีความเอาใจใส่ต่อตัวคุณดีนะครับก็คือได้คู่ที่ดีนะครับมีเกณฑ์สมหวังเรื่องความรักสูงอะไรต่างๆก็จะดีขึ้นลงตัวมากขึ้นสุขภาพในช่วงนี้อาจจะเขาเรียกอะไรนะมีปัญหาบ้างแต่ไม่ได้เยอะนะครับโดยรวมก็คือภาพรวมก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับยังโชคดีถือว่าเป็นนักษัตรหนึ่งนะครับที่อยู่ในเกณฑ์ดวงดีนะครับประสบความสำเร็จดีนะชีวิตจะมีความสุขมีอะไรที่มันสมบูรณ์คุณก็ไปทำบุญได้แก่การถวายล่มหรือรองเท้าเป็นจิตอาสาช่วยสาธารณประโยชน์จะไปกวาดลานวัดล้างห้องน้ำวัดอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้คนที่เกิดปีชวดนะครับท่านที่เกิดปีชวดถือว่าเป็นปีที่น่าอิจฉาโชคดีนะครับ ต่อไปท่านที่เกิดปีฉลูจะเป็นยังไงกันบ้างคนที่เกิดปีฉลูนะครับในช่วงเดือนนี้การงานอาจจะมีปัญหามันไม่ได้ดั่งใจหรือมีปัญหาภาวะของความขัดข้องไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ทำอะไรก็ให้ระมัดระวังส่วนเรื่องของการเงินยังถือว่าคุณโชคดีนะเพราะว่าเงินของคุณเนี่ยยังไหลไปได้ราบรื่นได้การจะไปลงทุนการจะไปประกอบธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่ายังได้ผลกำไรดีตอบแทนที่ดีแล้วก็ส่วนเรื่องของความรักล่ะก็ถือว่ามีข่าวดีอยู่นะครับก็ยังราบรื่นยังลงตัวอยู่แล้วก็จะมีเกณฑ์มีโชคด้วยนะครับจากบุตรหลานบริวารนะหรือว่าจากเพศตรงข้ามนะเพศตรงข้ามอาจจะให้โชคส่วนเรื่องของคนโสดล่ะคนโสดก็มีโอกาสได้พบรักกับคนที่ดีอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้เพราะว่าอายุมันห่างกันท่านที่เกิดปีฉลูนะครับเงินดีรักดีแต่งานอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพนะสุขภาพในช่วงนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังดีนะมีปัญหาบ้างนะอาจจะสุขภาพไม่ดีนั่นแหละแต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดที่จะต้องป่วยหนักนะใครที่อายุเยอะๆก็ดูแลสุขภาพมากหน่อยนะครับในช่วงนี้วิธีการแก้ดวงหรือว่าการเสริมดวงก็คือการบริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคผ้าไตรจีวรแล้วคนปีฉลูจะโชคดีนะครับผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีต่อไปนะครับท่านที่เกิดปีขาลนะท่านที่เกิดปีขาลในเดือนนี้นะครับคุณก็มีโชคนะครับเกี่ยวกับงานของคุณจะดีจะประสบความสำเร็จที่ดีมีความราบรื่นมีความคล่องตัวปัญหาต่างๆที่เคยค้างๆอยู่มันจะเคลียร์ได้แล้วในช่วงนี้คุณจะประสบความสำเร็จเจ้านายลูกน้องบริวารมันพลอยดีไปด้วยหมดเลยนะครับก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ราบรื่นคล่องตัวดีเรื่องงานส่วนเรื่องเงินนะเรื่องเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่มันก็จะพลอยดีด้วยแต่อาจจะเป็นดีแบบค่อยๆไปตามขั้นอย่าให้เงินใครยืมเพราะช่วงนี้ดาวที่มันเกี่ยวกับเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่มันไม่ค่อย happy เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณให้เงินใครยืมคุณก็อาจจะได้เงินคืนยากนะครับส่วนเรื่องของความรักอาจจะมีปัญหากันบ้างแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกมีปัญหาแต่เคลียร์กันได้ชวนกันไปทำบุญส่วนคนโสดเนี่ยตอนนี้ก็ ดาวความรักอาจจะยังไม่ happy มากสักเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าจะได้พบเจอคนที่ดีนะครับมีเกณฑ์จะได้พบเจอคนดีก็ศึกษาดูใจกันเป็นนานๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจไวเพราะโอกาสผิดพลาดมีเยอะส่วนเรื่องของสุขภาพของคนที่เกิดปีขาลนะครับในช่วงนี้มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สุขภาพยังดีอยู่ยังไม่ได้เป็นอะไรที่ต้องถึงขนาดเป็นอุบัติเหตุผ่าตัดเลือดตกยางออกไม่มีครับไม่ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นก็เกี่ยวกับเรื่องของแพ้อากาศภูมิแพ้เป็นเรื่องน่ารำคาญส่วนวิธีการแก้ดวงหรือเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดปีขาลก็คือการเลี้ยงดูพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูเรามาคนที่มีพระคุณต่อเราบุคคลเหล่านี้นะครับให้มีความสุขหรือคนที่เขาอยากจะไปไหว้พระเทพนะที่มีอาวุธอยู่ในมือทั้งหลายอาจจะเป็นปู่เวสสุวรรณปู่พญายมพระเจ้าตากสินพระนเรศวรนะครับหรือเจ้าพ่อกวนอูอย่างเงี้ยก็เป็นการแก้ดวงหรือเสริมดวงหรือจะช่วยเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองได้ต่อไปนะครับถึงนักษัตรปีเถาะนะครับคนที่เกิดปีเถาะเกณฑ์เกี่ยวกับงานเนี่ยยังอยู่ในทิศทางที่ดีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายที่มันดีขึ้นนะครับมีการที่เขาเรียกว่ามันมีทิศทางของการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะไปมั่นคงหรือเติบโตหรือก้าวหน้าต่อไปเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับคุณอาจจะคิดโยกย้ายเปลี่ยนแผนกใหม่งานใหม่เปลี่ยนที่ทำงานใหม่มันก็จะดีหรือมีอะไรใหม่ๆวิ่งเข้ามาหาเราชนเราต่อไปเรื่องของการเงินบ้างล่ะถือว่าเป็นคนดวงดีโชคดีมีโอกาสจะได้เงินก้อนหรือได้เงินก้อนโตการลงทุนการทำธุรกิจก็จะได้ผลกำไรดีได้สิ่งที่ตอบแทนเข้ามาดีๆเข้ามาหาเราเพราะฉะนั้นปัญหาเกี่ยวกับการเงินที่เคยมีก็จะราบรื่นขึ้นคล่องตัวขึ้นมีคนเข้ามาช่วยเหลือขึ้นส่วนเรื่องของความรักในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงดวงดีปัญหาความงี่เง่าความขัดแย้งก็จะค่อยๆดีขึ้นอะไรที่มันเคลียร์กันไม่ได้ไม่จบนะที่ผ่านมามันจะเคลียร์กันจบหรือว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นส่วนคนโสดก็มีเกณฑ์สมหวังได้พบเจอคนที่ดีอาจจะเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจาเอาใจเก่งนิดนึงบางครั้งก็อาจจะมีตำหนิในที่นี้ก็คือผ่านการมีครอบครัวมาแล้วเป็นม่ายมั่งมีลูกติดบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็จะเป็นอะไรที่ถูกกับดวงชะตาของเราต่อไปเรื่องสุขภาพสุขภาพจะเป็นยังไงในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเนาะมันป่วยมันเจ็บมันไม่สบายเพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีเถาะเนี่ยอาจจะต้องระวังปัญหาสุขภาพในช่วงนี้นิดนึงอาจจะเป็นเรื่องของโรคที่เกี่ยวกับไส้ติ่งลำไส้ต่างๆอะไรเนี้ยโรคที่เกิดจากภายในช่องท้องโรคกระดูกโรคกล้ามเนื้อเส้นเอ็นนั่งเกินไปพักผ่อนน้อยในช่วงนี้อาจจะระวังปัญหาอุบัติเหตุเพราะคิดเร็วทำเร็วมันก็ผิดพลาดได้นะครับระวังเรื่องอุบัติเหตุผ่าตัดเลือดตกยางออกกันสักหน่อยหนึ่งหรือจะไปเสริมดวงทำให้ดวงมันดีคุณก็ไป บริจาคหรือไปทำบุญเกี่ยวกับข้าวสารอาหารแห้งหรือจะไปไหว้พระราหูพระปางป่าเลไลก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวท่านก็ขอให้ผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะ ต่อไปท่านที่เกิดปีมะโรงนะท่านที่เกิดปีมะโรงในเดือนตุลาคมนี้ชีวิตของคุณในหน้าที่การงานของคุณเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ดวงดีดวงเฮงนะมีโอกาสช่วงขาขึ้นเรื่องงานงานจะดีขึ้นได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากผู้ใหญ่มีคนชี้ช่องทางของผลประโยชน์รายได้ให้ส่วนเรื่องของการเงินอาจจะมีภาระเยอะมีค่าใช้จ่ายสูงใช้เงินเก่งหรือเงินมันมีโอกาสที่มันหมดเปลืองอ่ะมันเก็บเงินไม่อยู่นะครับในช่วงเดือนตุลาคมนี้ระวังปัญหาเกี่ยวกับการเงินการหมุนเงินนะครับอาจจะมีโอกาสทำให้คุณเนี่ยเคร่งเครียดเพราะเงินไม่พอใช้เรื่องของความรักนะครับก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคู่ครองคนรักเนี่ยยังให้ความรักความอบอุ่นการดูแลเอาใจใส่กันส่วนคนโสดนะก็มีโอกาสได้เจอคนดีมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองสูงความรักมีเกณฑ์สมหวังมีความสำเร็จส่วนเรื่องของสุขภาพถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนปีมะโรงก็คือว่าร่างกายยังแข็งแรงดีอยู่คนที่เคยป่วยเคยเจ็บเคยเป็นนู่นเป็นนี่มีโอกาสจะฟื้นตัวเร็วขึ้นหรือดีขึ้นนะครับเราไปดูวิธีการเสริมดวงหรือการทำบุญในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้ท่านที่เกิดปีมะโรงเนี่ยดาวที่เหมาะสมท่านบอกว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการเข้าวัดเข้าวาถือศีลสวดมนต์ปฏิบัติธรรมภาวนาอันนี้ก็จะเสริมดวงนะครับหรือไปแก้ดวงทำให้คนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยมีความราบรื่นประสบความสำเร็จในชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปนะครับสำหรับท่านที่เกิดปีมะเส็งนะท่านที่เกิดปีมะเส็งเนี่ยการงานก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีเป็นช่วงที่คุณยังประสบความสำเร็จมีความราบรื่นคล่องตัวมีคนสนับสนุนมีคนช่วยเหลือมีเกณฑ์การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะเพราะฉะนั้นจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีเกี่ยวกับหน้าที่การงานของคุณคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตคนที่เกิดปีมะเส็งถือว่าเป็นคนดวงดีดีทั้งการงานการเงินและความรักเงินมีเกณฑ์ได้โชค โชคจากไหนมันก็มาจากหลายๆทิศหลายๆทางเพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์แหละ ที่จะได้เงินความรักก็อยู่ในช่วงที่ดีด้วยลงตัวนะอะไรๆมันก็พลอย happy สมหวังไปหมดเลยเพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีมะเส็งในเดือนนี้จะประสบความสำเร็จทั้งงานทั้งเงินทั้งรักส่วนเรื่องของสุขภาพนะครับก็ถือว่ายังดวงดีแข็งแรงนะไม่เป็นอะไรนะถึงแม้ว่าป่วยเจ็บก็รักษาถูกโรคถูกยาถูกหมอนะครับชีวิตดีเมื่อชีวิตดีแล้วก็ไปทำบุญเสริมดวงนะเสริมดวงเพื่อที่จะให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปทำสิ่งที่สกปรกรกรุงรังให้มันดีขึ้นเช่นกวาดลานวัดล้างส้วมวัดไปไหว้พระที่เกี่ยวกับพระโบราณของเก่าของแก่พระปางนาคปกก็ได้หรือเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดนะที่ท่านอายุเยอะๆอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้วิบากกรรมบางสิ่งบางอย่างมันทุเลาเบาบางลงหรือดีขึ้นเปลี่ยนชีวิตทำให้หน้าที่การงานมันดีขึ้นนะครับต่อไปนะครับเป็นท่านที่เกิดปีมะเมียหน้าที่การงานของคุณเนี่ย อาจจะมีการพัฒนาไปในทางที่ดีแต่มันก็จะมีปัญหาอยู่ก็คือว่าอารมณ์ความหงุดหงิดความใจร้อนหรือมันเกิดความท้อแท้เบื่อหน่ายงานมันดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอารมณ์ของคุณมันอาจจะแปรปรวนไม่ดีบางคนก็อาจจะถูกกดดันจากเจ้านายผู้ใหญ่ที่จะต้องทำยอดทำอะไรที่มันเข้ามาเป็นผลประโยชน์รายได้ของบริษัทนะก็เลยทำให้เราเครียดส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยการเงินของคุณยังดีอยู่นะเพราะฉะนั้นเงินของคุณเนี่ยที่มันมีปัญหาในช่วงเดือนนี้คุณจะเริ่มคล่องตัวขึ้นหรือมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ เช่นชี้ช่องทางของผลประโยชน์รายได้ให้ไปทำอย่างนี้สิมันจะเกิดเงินได้เงินได้เงินจากใครได้เงินจากคนที่อยู่รอบข้างเราแล้วความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับมันจะมีความรักความสมหวังความอบอุ่นในครอบครัวดีขึ้นปัญหาต่างๆที่เคยมีในเดือนนี้มันจะถูกคลี่คลายนะไปในทิศทางที่ดีคนโสดนะครับที่เขาเรียกอะไรนะในช่วงนี้ยังว่างอยู่ก็จะมีโอกาสได้พบเจอกับคนดีรูปร่างหน้าตาดีมีความ เขาเรียกอะไรนะมีฐานะความเป็นอยู่ดีนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนดีนะครับแล้วก็มีเกณฑ์สมหวังด้วยต่อไปเรื่องของสุขภาพสุขภาพก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเนาะคนปีมะเมียเนี่ย สุขภาพโดยรวมก็คือยังแข็งแรงนะครับปัญหาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็คงจะไม่มีอะไรมากมายต่อไปวิธีการแก้ดวงเสริมดวงนะครับคุณก็อาจจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการไปไหว้พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นหลวงพ่อโตพรหมรังสีอย่างเงี้ยนะเพราะว่าท่านเป็นสมเด็จพระที่มีฐานันดรศักดิ์หรือเขาเรียกสมณศักดิ์ที่สูงๆอ่ะเพราะฉะนั้นคนปีมะเมียก็จะผ่านพ้นสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีต่างๆไปได้ด้วยดีเนาะ ต่อไปนะครับท่านที่เกิดปีมะแมนะก็จะประสบความสำเร็จต่างๆในหน้าที่การงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานที่มันดีขึ้นนะงานก็ดีเงินยังดีอีกนะเงินก็ยังดีนะเพราะฉะนั้นมันจะมีโชคมีลาภละวิ่งเข้ามาหาเราเราอาจจะได้โชคลาภแบบฟุกๆมันจะได้งานดีเงินดีกำไรดีนะครับเพราะฉะนั้นผลตอบแทนก็จะดีด้วยนะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเงินในช่วงนี้เกณฑ์การเงินจะดีขึ้นจะราบรื่นขึ้นคล่องตัวขึ้นนะครับความรักนะก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของตัวเราด้วยนะหรือคู่ครองคนรักอาจจะป่วยจะเจ็บไม่สบายส่วนเรื่องของคนโสดก็อาจจะต้องระวังเพราะว่าคนที่เขาเข้ามาหาเราเขาอาจจะหวัง อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีนะหรือทำอะไรไม่ดีกับเราก็ได้นะส่วนเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพในช่วงนี้ก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นหรือกระดูกอาจจะนั่งเกินไปพักผ่อนน้อยทำงานหนักหักโหมงานหนักก็ปวดหลังปวดกระดูกนะพวกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นก็อาจจะไม่ดีไปด้วยวิธีการแก้ดวงนะครับหรือการเสริมดวงเนี่ยไปทำบุญเกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคต่างๆนะอาหารของกินของใช้ขนมให้กับมูลนิธิเกี่ยวกับพวกเด็กก็ได้แล้วชีวิตมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆก็จะราบรื่นคล่องตัวมากขึ้น นะเราไปดูปีนักษัตรต่อไปนะครับคือท่านที่เกิดปีวอกปีวอกเนี่ยหน้าที่การงานเนี่ยจะประสบความสำเร็จแต่มันจะมีปัญหาเรื่องของความหงุดหงิดแล้วก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับคนรอบข้างได้การเงินเป็นยังไงกันบ้างนะครับคนที่เกิดปีวอกคนที่เกิดปีวอกเนี่ยการเงินช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยดีอีกเนาะมีเหตุที่เราจะต้องหมดเปลืองใช้เงินไม่รู้มันไปทำอะไรกันเนาะมันทำให้เงินมันไม่ค่อยอยู่กับตัวเลยก็ระวังปัญหาเกี่ยวกับการหมุนเงินสักนิดนึงส่วนเรื่องของความรักก็ให้ระวังปากเสียงกับคนในบ้านช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เดือนของความเร่าร้อนมันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับความขัดแย้งความไม่ลงตัวกันกับคนในครอบครัวคนรักส่วนเรื่องของคนโสดนะมันก็พูดถึงดาวความรักมันไม่ดีนี่ก็ให้ระวังแล้วกันอย่าคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจไวให้เวลาในการคบหากันเยอะๆส่วนเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรเยอะนะก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับก็ถือว่า ท่านที่เกิดปีวอกเนี่ยเรื่องของสุขภาพยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับไม่ป่วยเจ็บไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลใจนะครับส่วนเรื่องของวิธีการแก้ดวงหรือเสริมดวงนะครับในช่วงนี้ไปบริจาคน้ำดื่มน้ำปานะทำบุญกับแม่ชีหรือนักบวชนักปฏิบัติธรรมที่เขานุ่งขาวห่มขาวก็ช่วยทำให้ปัญหาความไม่ลงตัวความขัดแย้งมันจะดีขึ้น ดีขึ้นได้ก็เอาใจช่วยคนที่เกิดปีวอกเนาะต่อไปนะครับนักกษัตริย์ปีละกาท่านที่เกิดปีละกาในช่วงนี้การงานของคุณราบรื่นคล่องตัวดีขึ้นมีเกณฑ์ที่จะซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ได้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับอยู่ในทิศทางที่ดีส่วนเรื่องของการเงินนะครับก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆได้เงินได้ช่องทางที่ดีงานก็ดีเงินก็จะคล่องตัวมากขึ้นส่วนเรื่องของความรักมันจะมีปัญหากันเรื่องของความจุกจิกจู้จี้เรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วก็ให้ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะทั้งของตัวเองแล้วก็ทั้งของคู่ครองคนรักด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ระวังเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนิดนึงคุณอาจจะป่วยอาจจะเจ็บเกิดจากความเครียดความไม่สบายอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นระวังนิดนึงนะครับทั้งตัวเองและคู่ครองคนรักด้วยส่วนวิธีการแก้ดวงหรือการเสริมดวงของคนที่เกิดปีละกาในช่วงนี้นะครับคุณก็ไปไหว้กษัตริย์นักรบแล้วสิ่งที่ไม่ดีก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่าทำอะไรด้วยอารมณ์อย่าตัดสินใจด้วยความใจร้อนด้วยอีกอย่างหนึ่งก็จะทำให้ผ่านพ้นปัญหาไปได้ด้วยดีนะครับนักกษัตริย์ต่อไปนะครับท่านที่เกิดปีจอนะปีจอเนี่ยหน้าที่การงานเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จดีมีความก้าวหน้ามีความราบรื่นผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนปัญหาความขัดแย้งที่เคยมีก็จะราบรื่นลงตัวมากขึ้นพูดง่ายๆงานดีขึ้นนะครับต่อไปเรื่องของการเงินการเงินก็ถือว่าคุณจะเป็นคนที่มีโชคนะได้เงินหรือว่าความไม่ลงตัวต่างๆที่เคยมีปัญหาต่างๆที่เคยต้องหมุนเงินในช่วงนี้เงินมีโอกาสที่จะดีขึ้น มีความราบรื่นคล่องตัวมากขึ้นนะครับส่วนเรื่องของความรักนะก็ถือว่าเป็นช่วงของโชคดีนะครับความรักก็ดีด้วยนะทั้งการงานการเงินและความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีส่วนคนโสดก็มีเกณฑ์สมหวังได้พบเจอคนดีได้พบเจอคนที่ถูกใจรู้ใจสุขภาพเป็นยังไงมั่งสุขภาพก็ยังไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะครับยังไม่ถึงขนาดต้องป่วยต้องเจ็บหรือต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับส่วนเรื่องของการแก้ดวงหรือการเสริมดวงเนี่ยคุณก็ไปทำบุญกับพวกมูลนิธิเกี่ยวกับสตรีหรือผู้หญิงนะครับแล้วก็เกี่ยวกับแม่ชีหรือนักบวชนักปฏิบัติธรรมนะครับมันก็จะช่วยแก้ดวงหรือเสริมดวงของคุณไปได้ต่อไปนะครับท่านที่เกิดปีกุลนะครับหน้าที่การงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่เจ้านายทำให้มีผลประโยชน์รายได้สิ่งตอบแทนที่เกี่ยวกับงานส่วนเรื่องของการเงินนะครับอาจจะมีปัญหาเก็บเงินไม่อยู่หมดเปลืองมีค่าใช้จ่ายมากใช้เงินไปกับคนในครอบครัวหรือเกี่ยวกับตัวเองนี่แหละใช้เงินเปลืองเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ระวังปัญหาเกี่ยวกับการหมุนเงินการใช้เงินขาดสภาพคล่องทางการเงินเกิดขึ้นกับคุณได้สำหรับความรักของท่านที่เกิดปีกุลในช่วงนี้นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคุณมีโอกาสที่จะโชคดีเพราะเพศตรงข้ามหรือเกิดจากคู่ครองคนรักของคุณนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้บุตรหลานบริวารสมาชิกใหม่เพิ่มในครอบครัวด้วยสำหรับคนที่เป็นโสด ในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์สมหวังได้พบเจอคนดีคนรูปร่างหน้าตาดีหรือสมหวังตามที่คุณต้องการนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพนะครับในช่วงนี้คุณไม่ได้เป็นอะไรเยอะถ้าจะเป็นเรื่องของโรคของความเครียดเพราะฉะนั้นก็ปล่อย มันทิ้งไปนะครับไปดูหนังฟังเพลงแล้วทำจิตใจให้สบายไปนั่งสมาธิบ้างอะไรบ้างส่วนเรื่องของวิธีการแก้ดวงหรือการเสริมดวงนะครับคุณก็ไปทำบุญที่เกี่ยวกับการถวายผ้าไตรจีวรช่วยเหลือคนป่วยคนพิการอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นการแก้ดวงหรือเสริมดวง12นักษัตรนะครับสำหรับเดือนตุลาคมนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีเงินมีทองสมหวังสมปรารถนาคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมปรารถนายังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับทางช่อง Horosociety นะครับผมขอบคุณครับ